สวัสดีนะคะ วันนี้กุ้งนางก็จะไป เดินทางไปขอนแก่นนะคะเพื่อนๆ ร้อนมากจริงๆดูก่อน มันร้อนจริงๆค่ะวันนี้ ไปค่ะขึ้นรถกันค่ะ โอ้ย ร้อนค่ะวันนี้ เปลี่ยนรถคันใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ก็อย่างที่เห็นเนาะคันนั้นไม่ถึงขอนแก่นหรอกคันนั้น เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูนะคะวันนี้นะคะ อากาศร้อนมากจริงๆค่ะวันนี้ ร้อนแบบร้อนสุดๆนะคะ ตอนนี้กุ้งนางก็ยังไม่ออกจากบ้านค่ะอยู่ในรถนะคะเพราะว่ามันร้อนนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากเลย เดินทางไปขอนแก่นกันค่ะวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่ก็เป็นรอบๆละแวกบ้านกุ้งนางนะคะเดี๋ยวจะ แพนกล้องให้ดูนะคะนี่นะคะ บ้านช่องก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไปค่ะคุณพ่อมาแล้วนะคะไปกันค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะว่าวันนี้กุ้งนางจะไปไหน ไปค่ะเดินทางแล้วค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกุ้งนางนะคะ หลังจากที่เราไปไหลเรือไฟกันมาเนาะ เราก็จะไปขอนแก่นกันนะคะวันนี้ นี่นะคะ ถนนบ้านกุ้งนางก็จะแบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยววันหน้านะคะกุ้งนางจะถ่าย ให้ดูนะคะว่าหมู่บ้านกุ้งนางเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันค่ะไปกันนี่นะคะ ก็จะนี่เลยค่ะ นี่ ต้นไม้ก็จะแบบนี้แหละนะคะ ต้นไม้เยอะบ้านกุ้งนางนะต้นไม้เยอะมาก จริงๆเลย ร้อนค่ะ มันก็จะเป็นแบบมืดๆหน่อยเนาะเพราะมันร้อนนะคะ ก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ เราดูกันแบบเรียวๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ต้อง ไปแต่งเติมอะไรมากนะคะชีวิตแต่งเติมมากก็ไม่มีความสุขนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้ก็จะถึง เป็นข้าวเลยนะคะเห็นไหมคะทุ่งนา เขาเก็บเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆบ้านกุ้งนางก็ทำนาเนาะ ดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามเนาะเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติก็แบบนี้แหละเนาะ โอ้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามีแต่ต้นไม้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ ดูคลิปกุ้งนางอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ ทั้งสั่นทั้ง มีครบทุกอย่างนะคะ ไปค่ะ ไปกัน ไปค่ะ เดินทางต่อค่ะ โอ้โห แดดร้อนมาก มองอะไรไม่เห็นเลยนะคะ
ยับเข้า
ก็ไปกับคุณพ่อสองคนนะคะ วันนี้แล้วก็ จะไปรับน้องชายที่มุกดาหารนะคะ น้องชายก็จะเป็นคนขับรถนะคะ เดินทางไปขอนแก่นกันค่ะ นี่เลย แดดร้อนจริงๆ โอ้นกบินนกบิน เพื่อนๆคงไม่เห็นนะคะ เมื่อกี้นกบินผ่านนะคะ โอ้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  นี่เลยนี่เลย ตอนนี้กุ้งนางก็จะ มุ่งหน้าไปนู่นนะคะอำเภอเมืองธาตุพนมนะคะ ไปธาตุพนมก่อน ไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โอ้เขาทำอะไรกัน ฝุ่นควันเต็มเลย เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้นะคะทำไมมันฝุ่นมันเยอะขนาดนั้น ลมหมุนเหรอหรือยังไง นี่นะคะ ไปกันค่ะ ถนนโล่งนะคะ รถไม่ติดนะคะ ก็ไม่เหมือนวันไหลเรือไฟเนาะ ไหลเรือไฟนี่คือแบบ โอ้โห รถเยอะมากเลยนะคะ นี่เลยถนนโล่งนะคะ ขับรถสบายๆนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางกันนะคะ ดูวัดฝั่งนี้ ฝั่งขวานะคะ วัดนี้ก็สวยงามนะคะ เขาทำคล้ายๆวัดพระธาตุพนมนะคะ สวยงามนะคะ สาธุนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันไปกันร้อนมากจริงๆนะคะ พระอาทิตย์ตรงหัวพอดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่3 โมงนะคะ 15:29 น.นะคะ โอ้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  ไปต่อไปต่อ ตอนนี้เราก็ถึง ธาตุพนมแล้วนะคะเพื่อนๆห้างนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นห้างนะคะ โอเค ถึงแล้วนะคะ แต่เราจะออกเลี่ยงเมืองนะคะ จะออกถนนเลี่ยงเมืองนะคะ ก็เลี้ยวไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะ ถนนเลี่ยงเมืองนะคะ ถ้าตรงไปก็จะเข้าสู่ อำเภอธาตุพนมนะคะ ในเมืองธาตุพนมนะคะ นี่นะคะ กุ้งนางจะเลี้ยวตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เลี้ยวตรงนี้เลี่ยงเมืองนะคะ รอไฟแดงนะคะติดไฟแดงอยู่ ไปกันไปกัน ร้อน อากาศนะคะ ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ พัดลมก็ไม่สามารถรับได้นะคะ ถ้าร้อนมากๆนี่คือพัดลมนี่คือเป็นลมร้อนไปเลยนะคะ ติดไฟแดงนานเลยนะคะเพื่อนๆดู รถวิ่งไปวิ่งมา ไปได้เขียวแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เลี้ยวไปแล้วนี่นะคะ ตรงนี้เขาจะขับรถเร็วหน่อยนะคะนี่ ทางเลี่ยงเมืองนี้ก็จะขับเร็วนิดนึง ถนนก็ไม่ค่อย ถนนนี่คือเขาปรับปรุงแล้วนะคะ เขาขยายด้านข้างไปเลยเห็นไหมเนี่ย ก็จะโอเคอยู่นะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่เลย เรื่อยๆเลย กุ้งนางจะถ่ายไปยาวๆเลยนะคะ ถ่ายไปยาวๆเลยเนาะ ว่าพอถึงถนนเลี่ยงเมืองแล้วนะคะ เราจะไปมุกดาหารเราต้องเลี้ยวไปทางด้านไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเดิม ไปค่ะไปกันค่ะ นี่ ก็จะมาถึงจุดนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยวขวานะคะ รอไฟเขียวพอดีนะคะ เราก็เลี้ยวขวาไปเลย นี่ค่ะ เลี้ยวขวาไปเลย นี่ เลี้ยวขวาไปเลยนะคะ นี่เลี้ยวขวามานี่นะคะ ตรงไปเนี่ยก็จะเป็น มุกดาหารเลยนะคะ ยาวไปเลยนะคะ ยาวไปเลยนะคะ
เป็นป้าย
นี่ไงป้ายมุกดาหาร นะคะ อันกับน้องชายไว้ 4:30นะคะ เพราะว่าหลานสาวนะคะเรียนพิเศษนะคะ น้องชายก็ต้องไปรับลูกสาวก่อนเนาะ ติดไฟแดงอีกแล้วนะคะ ดู โอเค ไฟแดงรถติดไฟแดง เขียวแล้ว ไป ถนนนะคะ เส้นทาง ธาตุพนมมุกดาหารนะคะ สบายสะดวกสบายค่ะ ถนนกว้างนะคะ ขับรถง่ายค่ะ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่ามันขับรถง่ายนี่แหละ ท้องฟ้าคือแบบ สวยมากเลยวันนี้ท้องฟ้า โอ้โอ้โอ้ ท้องฟ้าสวย โอ้ยตาย เพื่อนๆดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ดูท้องฟ้าข้างหน้าดีกว่า ฟ้าสวยมากเลย ดู แดดก็เริ่มอ่อนแสงลงแล้วค่ะ เริ่มอ่อนแล้ว แดดไม่ค่อยแรงแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ เริ่มเป็นเวลายามเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูนี่ โอ้ย แดดเริ่มอ่อนแล้ว แดดไม่ค่อยร้อนแล้วค่ะ